สวัสดีครับก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน BMX 2 นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจัดการติดตั้งในส่วนของระบบ interface Android ครับ อันนี้เป็นของเกาหลีเลยครับ ปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดครับไม่พอนะครับเสริมด้วย digital TV ของ ASUKA ครับ MIKADO ครับ730ครับ พลาดไม่ได้แน่นอนครับกับลำโพง Audison ครับปลั๊กตรงรุ่นครับ ทั้งหมดเลยครับ ใต้เบาะเราก็จะวางในส่วนของ sub นะครับ8นิ้วนะครับเป็น sub woofer นะครับ ลำโพงคู่หน้าจะเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับในส่วนของคู่หลังนะครับจะเป็นแกนร่วมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเบนครับ สักครู่เดียว ครับในส่วนของประตูหน้าขวานะครับเราก็ถอดลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเคครับ ครับนี่คือในส่วนของลำโพงเดิมนะครับของ BMW X2 คันนี้นะครับนี่ครับ ตัวแม่เหล็กนี้บางนิดเดียวครับ เราก็จะใส่ลำโพง Audison ลงไปครับตัวนี้ครับตูดแม่เหล็กนี่หนาทีเดียวเลยครับน้ำหนักใช้ได้ครับ ปลั๊กตรงรุ่นครับโอเคครับ ลำโพง Audison k4e ครับลงไปเรียบร้อยครับนี่คือปลั๊กตรงรุ่นครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ครับในส่วนประตูหลังขวานะครับ X2 นะครับเราก็ใส่ลำโพง Audison ครับ X4E ครับเป็นลำโพงแกนร่วมนะครับ เดี๋ยวเราดูในส่วนของด้านหลังนะครับนี่ครับคือปลั๊กตรงรุ่นนะฮะบริเวณนี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับนี่คือ sub woofer ใต้เบาะนะครับ นี่คือ sub เดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกมานะครับโอเคครับ แล้วเราก็ใส่ sub woofer ของ Audison ลงมาที่เรียบร้อยครับปลั๊กตรงรุ่นครับ เสียบปลั๊กแล้วครับ กึ๊บเลยครับ โอเคครับ ครับผมก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน BMW X2 นะครับวันนี้เราทำการติดตั้งในส่วนของระบบภาพนะครับระบบ interface Android นั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของหน้าโรงงานนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ หน้าจอตัวนี้นะครับก็สามารถทัชสกรีนได้นะครับ FM นะครับ ได้ระบบเดิมนะฮะยังอยู่ครบครับ
ของบางนาตราด มีช่องจราจรเดียวครับท่านประธานครับ ต้องหาทางแก้ไขให้เพิ่มช่องจราจรให้มากขึ้น
เดี๋ยวเรามาดูครับในส่วนของระบบ interface Android ครับ
ห รือ ศึกษาหาทางความเป็นไปได้
เรา USB aux นะครับ โอเค เรียบร้อยครับเขาคือระบบ interface Android นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนแรกเลยครับ นี่เป็นของเกาหลีเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับในส่วนของ Google Map ครับแผนที่นำทางครับ สยามพารากอน ใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ มาฟังระบบเสียงดีกว่าครับ คันนี้นะครับ Audison Full Set ครับ นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็คือเราทำการหล่อแล้วก็ใส่ tweeter นะครับ ลงบล็อกเดิมหมดเลยครับ นะครับ เป็น Audison ตรงรุ่นครับ Plug and Play ครับ YouTube ครับ มีทุกคอนเทนต์ครับ
I'm going to sing a song that started once.
ดังเบานะครับ ได้จากวงพวงมาลัยเหมือนเดิมครับ
It was written and also recorded by someone you know very well. Someone from Tennessee, I think it was actually, Mr. Al Green. And it says, let's stay together. Let me sing, sing, baby, and sing together. Ooh, loving you forever
เหมือนนั่งอยู่ในคอนเสิร์ตเลยครับท่านผู้ชมครับ
is all I need. Let me be the one you come running to. And I'll never be untrue. Stay together, loving you whether, whether times are good or bad, happy or sad.
สุดสุดจริงครับท่านผู้ชมครับ
So in love with you, whatever you want to do is all right with me. Let me be the one you come running to. And I'll never be untrue. Let me say,
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ดูในส่วนต่อไปนะครับ ก็ยังสามารถเลื่อนชมรายการอื่นต่อได้นะครับ โอเคครับ YouTube นะครับ มีทุกคอนเทนต์ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ JOOX นะครับ ก็จะเป็นเพลงออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยหรือเพลงสากลนะครับ ก็สามารถ search ได้นะครับ ครับ ในส่วนต่อไปครับ Netflix นะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็ลงอีเมลเองนะครับ โหลดแอปเพิ่มหรือว่า Google Play Store นะครับ คันนี้นะครับยังไม่พอนะครับ เพิ่มในส่วนของ tuner ASUKA นะครับ Mikado ครับ นี่ตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้ HDMI ครับ สลับมาเรียบร้อยครับ เนื่องจากว่าเสียงตัวนี้นะครับ มันจะมี aux นะครับ แค่ช่องเดียวนะครับ เราก็ใช้สวิตช์เป็นตัวสลับเสียงนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ
ครับเนี่ย ทีมงานไม่ยอมแพ้ง่ายๆอยู่แล้วครับ
ดังเบานะครับ ก็ได้จากวงพวงมาลัยเหมือนเดิมครับ
โปรดิวเซอร์ของเราต้องวิ่งตามช้างทั้งวัน
นะครับ
เพื่อให้ได้ภาพที่ต้องการมาเพื่อคุณผู้ชมครับ
มิกาโดครับ HDMI ครับภาพคมชัดครับ
ทำงานหนักมากจริงๆนะครับเนี่ย และอีกมุมหนึ่งในหมู่บ้าน
3579 ครับอมรินทร์ทีวีครับ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญครับ นั่นคือกาแฟที่
ข่าวสดรายวันครับ ไม่มีรายเดือนครับ
จ้า เออ คุณแม่คะ
ในส่วนของกล้องมองหลังครับ
ก่อนที่หนูจะไป
ก็ยังคงติดเหมือนเดิมครับ
หนูขอโอกาสพบคุณชมชื่นได้ไหมคะ
นั่นน่ะสิคะ
โอเคครับ
คุณหนูอะเธอรักกับสมฤดีมากนะคะคุณนาย
ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งล้ำๆดีแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ